ครับผม
ฮันไม่กินเหรอ ไก่
สวัสดีค่ะทุกคน เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วโว้ยที่ไหนไม่ดีอะเลิกแซวดิทุกคนคะทุกคนเลิกแซวเราได้แล้วนะเรานอนแล้วเราตื่นมาเรายังขำตัวเองอยู่เลยอะทุกคน
พี่ได้นอนเหรอ อ๋อ
ฉันได้นอนเธอไม่ได้นอนสวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนทุกคนเลิกเลิกเรียกเจ้าเราว่า JorinLIVE ผู้ลืมเปลี่ยนชื่อจอยสักที ทุกคนเข้ามาเยอะหรือยังเราจะแถลงการทีเดียว
พี่ออม
ทุกคนอย่าแซวเราทำไมทุกคนทำแบบนี้กับเรา
ใครทำอะไรมึง
ทุกคนเรียกเราว่าผู้ที่ลืมเปลี่ยนชื่อจอย
ทำอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่หรอ
ก็ทุกคนอะเออเรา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 จะเล่าให้ฟังสามร้อยกว่าแล้วก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
อ่ะเล่าเลยเล่าเลยเล่า ว่า
คือเราจะโหลดจอยแล้วดามาอ่านคือเมื่อคืนอะเราว่างเว้ยเราก็เลยจะโหลดมาอ่านก็อย่างที่รู้แหละเรารู้ว่าทุกคนอะแต่งไงเราก็เลยว่าจะเข้าแบบไป surf surf ดูเฉยๆคือเราเราเราเข้าไปใช่ป่ะเราก็ login แล้วเราก็เข้าไปเลยเราก็ลองเข้าไปดูเฉยๆแบบไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าไม่กล้าอ่านจริงแล้วแบบพอเราเข้าไปใช่ป่ะคือเราก็เข้าไปดูว่าแบบเออมันเป็น way ไหนหรออะไรเงี้ยคือเราเข้าแค่กดเข้าไปดูแบบอ่านแบบบทที่หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็กดออกเพราะว่าเราอยากไปดูเรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอกดออกใช่ป่ะมันก็จะมีขึ้นแจ้งเตือนว่าเพิ่มอะไรนะเพิ่มลงอะไรสักอย่างอ่ะ
ในครั้ง
เออจะเพิ่มลงคลังไหมอะไรเงี้ยคือเราก็นึกว่าแบบว่าเออเพิ่มไว้ได้แบบเผื่อแบบไม่ต้องเชไม่ต้อง search ชื่อบ่อยๆอะไรเงี้ยเผื่อแบบ
อ๋อแบบมันแบบ save คล้ายๆ Netflix ปะ
เออเผื่อแบบ เออใช่แบบคล้ายๆ Netflix อะแบบเราแบบไม่ต้อง search บ่อยๆก็ก็เราไม่รู้เราก็เลยกดเพิ่มไปเว้ยแล้วก็กดออกแล้วก็ไปเข้าไปดูเรื่องอื่นแล้วก็เข้าไปดูบทแรกแล้วก็กดออกมันก็กดให้เพิ่มอีกแล้วก็กดเพิ่มอีกเว้ยมันก็เลยหลายเรื่องเว้ยทุกคนแล้วแบบตอนแรกเราไม่ได้อะไรแล้วเราก็เข้าไปส่องทวิตเตอร์เราก็แบบเอ๊ะทำไมเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแล้วเพื่อนเราก็
แต่ว่าโจไม่รู้
cap มาว่าแบบโจอะไรของมึง หนูก็แบบเพิ่งตรัสรู้ว่าหนูอะคือเราเชื่อมกับ
Facebook
ใช่แล้วมันก็เลยกลายเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลจริงเราอายมากเลยค่ะทุกคน
โจลินคำพิพิธภัณฑ์ได้เพิ่มจอยลงในคลัง
คือเราไม่รู้ไง
ไว้ก็
เราขอโทษไลฟ์แต่ทุกคนด้วยนะคะที่เราทำให้กับคนกวายใจเราไม่ได้ตั้งใจแต่เราเปลี่ยนชื่อแล้วเรากลายเป็นแอคแอคแอค
เดี๋ยวบอกเขาอ่ะ
แอคสิ่งแล้วไม่ทุกคนไม่รู้เราเราไม่บอกทุกคนเราว่าเราชื่ออะไรเราไม่กล้าเข้าจอยดาแล้วทุกคนเพราะ
ไม่อ่านแล้วอีกต่อไป
ไม่อ่านแล้ว
พูดเองนะ
อ่าน
เอา
ให้หน้าหน้าเข้ามาดิคือมันได้แค่นี้ไง
พี่ฮันบอกว่าไม่อยากอยู่เฟรมเดียวกับพี่โจอะ
ว้ายเขาก็เอา
เอาอีกแล้วทำไมหนูต้องโดนกระทำตลอดเลย
พี่โจอ่ะชอบฟ้องทุกคนให้ทุกคนอ่ะมองให้น่าเป็นตัวร้ายในละครเรื่องนี้เสมอ
แต่ความจริงคือ
ก็ตัวร้ายอยู่ดี
เห็นไหมทุกคนได้ยินทุกคนทุกในวงพูดแล้วเนาะ
อ่ะเราจะพูดความจริงให้ฟัง
ไหนอ่ะอ่ะไหนอ่ะเดี๋ยวพูดอ่ะ
โจลีนอ่ะชอบบอกว่า HANNAH เป็นตัวร้ายซึ่งจริงๆแล้วอ่ะใช่ HANNAH ก็ร้ายจริงด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะเวลาที่ใครแบบขอให้โจลีนเป็นนางเอกให้นักซีนนั้นอ่ะโจจะเลือกเป็นตัวร้ายเสมอค่ะทุกคนความจริงเป็นอย่างนี้
อะไร
lip sync ฉันอยู่ อ่ะ HANNAH lip sync ใช่ไหม JorinLIVE มึงฟังกูนะ ได้
เออมาลอง lip sync ลอง lip sync
ทำไม
เป็นนางเอกเป็นนางเอกอ่ะเป็นนางเอกมาเสียงมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ ไม่อะแค่เสียง
เสียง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 
ใครเป็นนางร้ายให้ได้เป็นนางร้ายใช่ปะโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ โจ อยู่ที่ของตัวเองไปนะ หัวจรดเท้าเนี่ยแต่งตัวอะไรมันๆเนี่ยฮะ หยุดอย่าพูดใครอยากได้ให้พูด ห้ามร้องไห้อ่อนแอ
ดูเป็นพี่โจ ดูเป็นพี่โจ เอาเอาเป็นพี่โจ เฮ้ย ยังไม่ได้พูดเลย
คุณคุณหญิง HANNAH คะ คือว่าดิฉันอยากจะขอตังค์
ปล่อย
อุ้ย มาสั่น
มาสั่น
เดี๋ยวกูเป็นตัวประกอบ
ไอ้ย
เป็นตัว กล้วยกล้วยเป็นเสียงพี่ออน
เดี๋ยวหนูกล้วย
คุณหญิงคะ ช่วยดิฉันด้วย ดิฉัน โดนทำร้าย
ใคร ใครทำ
อากาศนี่มันดีจังเลยเดี๋ยววันนี้
คือ ดิฉัน
อีบ้า
ดิฉันบอกไม่ได้คือดิฉันแค่อยากจะขอตังค์คุณหญิงสัก
เอ้ยมันร้องไห้อะไรของมันวะ
ปล่อย
เออ
ฉันรู้นะ ว่าหล่อน แอบไปสบใช่ไหม
สับเบลอเบลออย่าเอาก็มันคืออะไรเหรอคะ
นี่นี่มันเหรียญทองนี่หว่ามันทำมาจากอะไรนะ
แค่ สบ แค่นี้
มันซื้อคืออะไรกันนะยังไง
พูดก็ผิด
เอ้า แล้วคุณหญิงพูดเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
ฉันพูดอย่างนี้ก็ได้ฉันเป็นต้นฉบับ
ตอนนี้กูไม่เดินแล้วกูคลาน เออมันพูดอะไรกันวะ
โอเคเอ้ยเอ้ยไก่หลุดออกจากปาก
ณบ้านตระกูลอมราภร
เสียงเหมือนคุณหญิงย่าเลย
แนะนำตัวละคร ดิฉันไม่ใช่ดิฉันขอโทษ
เลยไม่ใช่ดิฉัน
กับผม
เอาไปหนึ่งสองสาม
สองสาม
กระผม
พูดสิ
พูดสิแนะนำตัวละครนะ กระผม ชาวี
ชาเว
เงยหน้าขึ้นหล่อมาก
เออกู
อะเฮือ
หล่อเท่
smart
อืม
เช่เช่
จบมาจากอังกฤษ สุดยอดนะ
สวย ดิฉัน อารยา เป็นเด็กกำพร้า ที่ถูกเก็บมาเลี้ยง
ส่วนฉันชื่อชอนลี่เป็นน้องสาวของพี่ชาเว อยู่ในหมู่บ้านตระกูลหมู่บ้านอะไรล่ะพูดผิดมาเป็น สาวน้อยสวยๆในตระกูลอมราพรคุณหญิงย่ารักมากแต่ไม่ชอบนางอารยา เฮ้ย ร้องไห้ทำไม
อยากร้องทำไม โอเคไม่ร้องก็ได้
พี่ชาวี่ค่ะชอนลี่ว่ามันตอแหลค่ะ
โอ๊ย
ไม่ชอบ
ว่าสัน
ชลลี่เงียบก่อน อารยา มีอะไร พูด
คืออารยายังไม่ได้ทำอะไร
พูดอะไร
เอ้า
ชลลี่
ก็เขาบอกให้พูด
เฮ้ยอย่าทิ้งกัน วันนี้อากาศแจ่มใส จังเลยนะ ว่าแต่ อารยา เธอล้างจานหรือยัง
คือดิฉัน เอ่อซักผ้า
เจ็บคอนิดหน่อย
โควิดไหม
ฉันน่ะนะ เป็นผู้ชาย perfect
อือฮึ
smart
อือฮึ
มาดแมน
อือฮึ
แต่ว่าเสียอย่างเดียว
อย่างไงคะ
หล่อเกินไปหน่อย
เออนี่มันหลงตัวเองชิบหายเลย
เธอพูดอะไร
เปล่าค่ะบอกว่าจริงๆมากเลย
ทั้งสองคน ทำอะไรกัน
เอาอะไรล่ะ
พี่ชาวี
วาซัน
ในพี่ชาวีบอกว่าไม่ชอบนางอารยาไงคะ พี่เรียกกันเหรอ
พี่พี่ไปจีบอารยาตอนไหน ชลลี่แหกตาดูหน่อยได้ไหม
ก็หนูเห็นพี่จูจีกันก็ไม่
พี่ไม่ได้จูจีพี่แค่ว่าพี่ หล่อเกินไป
โอ้จริงค่ะน้องสาวก็สวย
จริงมากชลลี่
จริงค่ะชมรี่สวยมาก
คุณมาทำอะไรที่นี่
อารยา
ค่ะ
เธอน่ะนะ
ทำไมคะ
ยังไม่ถึงบทใช่ไหมยังค่ะ
ต่อกับคุณชาวี่คะ
ทำไมเธอถึง
สวยใช่ไหมคะ
ฉันไม่ได้พูด
อ้าว
อารยามองหน้าฉัน
มองอยู่ค่ะคุณเนี่ยแหละไม่มอง
เราสบตากันอยู่นะ
เออใช่ใช่ใช่
สบตาเธอคน
คนนี้
เฮ้ย
ไม่รู้ฉันเป็นอะไร
โอเค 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 โอเค
อย่าเพิ่งตีกัน
ใครให้เธอจับมือฉัน
คืออารมณ์มันพาไปนะคะ
อารมณ์อะไร
อารมณ์หิวข้าวเอา
อ๋อฉันรู้แล้ว เพราะฉันหล่อเกินห้ามใจสินะ ฉันผิดเองที่ดูดีมากไปฉันผิดเอง
คุณชาวีครับ คุณชาวีเป็นอะไร คุณชาวีใจเย็น
เขย่าเขย่าตัวชาวีเขย่าตัวชาวี ชลลี่ชลลี่ใจเย็นๆชลลี่ใจเย็นๆอารยาหยุดก่อน
อย่าคุณชาวีด้วย คุณชาวี ไม่ได้
ตลกอ่ะ
คุณชาวีค่ะ
เราปล่อยปล่อยเราบอกให้ปล่อยไง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ปล่อย
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หยุดรถพยาบาลหยุดพวกมึงอะหยุดพวกมึง
นางอารยาทำไมไม่หยุด
ชลลี่ พี่โอเคแล้ว
โอเคสบายใจหน่อยหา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 ย
ฉันว่ามันถึงเวลาสำคัญของเราแล้ว
อะไรคะ
พี่ไฟแย่งบทหนู
อารยา ฉันว่ามาถึงเวลาสำคัญของเรา
อะไรคะ
อารยา
อะไรคะ
ไม่ใช่ชลลี่
อ๋อค่ะขอโทษค่ะ
ลงไป
อ๋อค่ะ
เร็วกว่านี้
ค่ะ
ฉันขอหายใจแป๊บนึงนะ
เออได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหมคะ
เธอตดเหรอ
เหมือนว่ามันจะ มาจากปากคุณหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่นะ เธอรู้แล้วเหรอ
แล้วรู้อะไรเหรอคะ
ฉันน่ะนะ ป่วย
ป่วย
กำลังจะ
กำลังจะจะ
ยังยังยัง
โอเคสบายใจ
แค่บอกว่ากำลัง
กำลัง
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายโอเค
สบายใจหน่อย
ได้เลย
แต่ว่านะอารยา
ค่ะ
ชลลี่ด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ฉัน ต้องบอกเรื่องสำคัญ
เรื่องสำคัญ
มรดกของบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้
จะต้องตก
ฉันยังไม่ตายอ๋อไม่ใช่กู
คุณย่า
คุณหญิงยา
ฉันยังไม่ตาย
คุณหญิง
มีหมอแม่ไหมหมอแม่หมอแม่ฉันยังไม่ตายคุณหญิงยา
โจ
ฉันแค่ท้องเสีย
คุณหญิงย่าค่ะทำไมคุณหญิงย่าไม่รู้จักกินกาวิสคอนคะ
เขาเป็นสปอนเซอร์
เฮ้ยเอาเรื่องสัตว์ไหมไม่เอาเหมือนยีราฟ และให้ไอ้เป็นกระต่าย
เออ
ได้พี่
เรามีแครอทนะ
กล้วยเป็นอะไรเดี๋ยววะ
เราจะเล่า story ปู story ก่อน
เป็น
อะไรอ่ะ
คนเอ่อคนถ่ายสารคดี
ได้เฮ้ยให้กล้วยเป็นคนถ่ายสารสารคดี แต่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  แย่มากแย่มากแต่แต่ แต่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 
แต่แต่แต่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้เรากำลังอยู่ใน กลาง
ไม่ใช่หมา
โอ๊ เสียงอะไรนะ ทุกคนได้ยินไหมครับ
ได้ไงเขาดี
ได้ยินไหม
บบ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 บ
โอ้โอ้แม่สาวน้อยโอ้แม่สาวน้อยเธอช่าง
นั่นเลยนั่นมันตัวอะไรอ่ะแกเคยได้ยินไหม
เฮ้ยผมว่าพวกเขากำลังคุยกันเรามาแอบดูกันไหมครับ
ข้าวอร่อยจังยีราฟกินไหม
โอ้ยบ้าจริงนะฉันไม่กินพวกแบบนี้หรอกนะ
โอ้ผมว่ามันแปลกมากเลยพวกพวกเขา
ไอคนด้านหลังเราไหน
กันแกเขาได้ยินเราด้วยเฮ้ยแกทำไงดี
เราต้องซ่อนครับเราต้องซ่อนเราต้องอยู่ก่อนนิ่งๆก่อนนะครับมีต้นไม้
เขาหายไปแล้ว
ต้นไม้
เขาหายไปแล้ว เขาหายไปแล้ว
ไม่ใช่
เขาหายไปแล้ว
นั่นไงรับเฉันจะมาถามเธอว่าเธอมีแครอทบ้าง
ขาเรียกแครอทเหรอ
เธอมีแครอทเหรอเอามาแดกเนาะ
อร่อยไหม
เค็ม
รสชาติมันกลมกล่อมมากเลยนะ
เฮ้ยเราดีใจจังเลย
ผมว่าผมว่าพวกเขากำลังคุยกัน
แกเคยได้ยินไหมเออแก
ขอเคี้ยวแป๊บนึงอะไรอะเสียงบางอย่างอยู่ด้านหลัง
แกแก
เขากำลังจะได้ยินพวกเราครับ
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเขาโดนผีหลอกไม่ค่ะ
ไม่นะไม่
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
โอเคเหรอเหรอเหรอ
ต้องเรียก
เงียบกว่านี้
พี่ริวจิตสัมผัสพี่ริวจิตสัมผัส
พี่เราต้องกดโทรเบอร์อะไรอ่ะ
ตัวอะไรด้านหลังเรา
ผมคือริวจิตสัมผัส
เฮ้ย
โอ้ my god ริวจิตสัมผัส
พี่ริวรู้ได้ไงว่าเราต้องการ
แล้วผมมีจิตสัมผัสยังไงล่ะคะ
Oh my god
เออว่าแต่พี่ริวคะหนูมีอะไรจะถามอ่ะคือแบบว่า
ยังยังไง
คือคอหนูมันยาวมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ของเธอยาวมาก
หนูอยากรู้ว่าหนูโดนแม่มดสาบหรือเปล่า
เฮ้ยต้องใช่แน่ๆต้องใช่แน่
เออผมผมมีคำถามนิดหน่อย
ๆเธอยังไม่ตอบคำถามพี่ยีราฟเลย
กำลังจะถามนี่ไงเงียบก่อนได้ไหมครับบีบทำไมเป็นคนแบบนี้
ไม่ใช่คนนะเป็นแร
ทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้
เดี๋ยว
ไม่ได้ โอเคข้ามไป
พี่ริวจิตสัมผัสดีเลยนะ
ถามเลยยีราฟถามเลย
ไม่เรื่องเรื่องที่คอหนูมันยาวอะพี่หนูอยากรู้ว่าหนูจะทำยังไงให้มันกลับมาเป็นปกติ
ฉันว่าต้องตัดไหม
เดี๋ยวนะ
ตัดเท่านี้ เหลือเท่านี้
อ่า
ดีไหม
อีอีแลเบ็ดมึงหยุดก่อนนะอีดา
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันฟังฟังพี่นะ พี่รู้ว่า
ขอโทษค่ะพี่เป็นอ่า life coach เหรอคะไง
ยีราฟยีราฟที่ไหนคอสั้นบ้าง
อ่ะก็เออ ก็
ไม่นะ
อยากคอสั้น
ฉันก็เป็นยีราฟคอสั้น
ไม่เธอ
เธอเป็นกระต่าย
อ๋อเหรอไม่ใช่กู
สรุปพี่ริวคะคุณช่วยอะไรได้ไหมไม่ใช่มาเป็นภาระแถวนี้นะ
ใช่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 
โทรตามทำไม
เออก็มาถามเรื่องคอ
ก็ใช่ไงก็ตอบแล้วนี่ไงเฮ้ยหยุดใช่สักที
แล้วถ้าสมมติเราสองคนอยากกลับมาเป็นมนุษย์ล่ะ
เอ้ยน่าสนใจมาก ฉันจะมีขาสั้นหรือเปล่าหรือฉันจะมีสี่ขาหรือฉันจะมีหกมือหรือฉันจะมีคอ
อีแลบบิท ใจเย็นๆค่ะแก มาว่าต่อเลย
ตื่นเต้นไปหน่อยอะ
โอเค อยากเป็นมนุษย์กันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
การจะเป็นมนุษย์
อ๋อ
มียัง
ใช่แล้ว
การเป็นมนุษย์ต้องมีบางอย่างมาแลกด้วยนะ
อะไร
ว้าวอะไรแลกอะไรแลกแลกอะไรอะไรทำไมมัน
อะไร
อะไร
ก่อน
เอาว่ามา
ถ้าเธอเป็นมนุษย์
เราต้องกินผักเยอะๆหรือเปล่า
อ่าแลบิท
หรือว่าเราจะต้องกินน้ำหรือว่าเราจะต้องกินตุ๊กตา
แก แลบิท
ขอโทษ
เป็นมนุษย์พวกเธอจะต้อง
ต้อง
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 กินเนื้อของสัตว์
กินเนื้อเหรอ
บอกว่ากินเองตรงนี้
เข้าใจ
แค่บอกว่าเป็นมนุษย์จะต้องกินหมู เนื้อหมูไก่
เออเดี๋ยวนะ
กระต่ายก็กินนะบางคน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าฉันรู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนของเรานะเรากินกันไม่ได้แต่ว่า
ใช่ใช่แล้วกลายเป็นมนุษย์น่ะ กินทุกอย่างเลยแหละ
เดี๋ยวนะ
ทำไมล่ะ
แปลว่าพวกเธอยังอยากเป็นคนใจร้ายแบบนั้นอยู่ไหม
อ่ะไม่ฉันอยากเป็นคนใจดีฉันอยากเป็นคนสวยฉันอยากเป็นนะ you know
โอ้โอ้เดี๋ยวนะรู้แล้ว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 ฉันรู้แล้วฉันอยากเป็นคนสวยใช่ไหม
ใช่
งั้นฉันให้เธอเป็น
เป็นเป็นไร
ฉันจะให้พวกเธอเป็น
เป็น
โฟอี
Make your heart go boom.
โอ้ really?
โอเค บาย เยี่ยมไปเลย